ถึงแล้วนะครับ นี่ถึงที่ไหนฮะ โรงเรียน
ธรรมิกวิทยา
ธรรมิกวิทยา วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่เรานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรบุรี เขาย้อยยวบยาบ ของเรานั่นเองกับน้องเมษา เดี๋ยวนี้เรามาร่วม
เลี้ยงอาหารกลาง
เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะครับ ผู้พิการทางสายตานะเพื่อนๆนะ
รองเท้าหนูละ
มา วันนี้ก็เป็นคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะครับ แล้วเราก็มาร่วมทำบุญนะครับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันครับน้องๆนะครับผู้พิการทางสายตานะครับด้วยโอกาสนะ แล้วเราก็แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราขายรถได้จาก PP Auto Car นะครับอยากให้ทราบว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่ขายรถได้นะก็มาจาก FC นะครับของ PP นะครับที่มาอุดหนุนมาซื้อรถกันที่นี่นะครับ ก็แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับนั่นหมายความว่า FC PP เนี่ยก็จะร่วมได้บุญกันไปด้วยในวันนี้นะจ๊ะนะครับแหมอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องๆน่ารักแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะฮะโรงเรียนธรรมิกวิทยานะ นี่ฮะ คุณบีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
คะโรงเรียนคนตาบอดค่ะ
ธรรมิกวิทยา
ธรรมวิทยา
เห็นว่าเป็นคล้ายวันเกิดคุณแม่ด้วย
ใช่
นี่ก็มาร่วมทำบุญ
แม่ใจแม่
ครับผมแหม
เป็นการทำบุญ
ทยอยเดินเข้ามานะฮะ
ให้กับจากวันนี้
ก็พิการทางสายตานะ
ทางโรงเรียนได้มีกับเด็กๆก็
ครับ เนี่ย น้องๆเขารู้หมดเลยครับว่า
ถ้าท่าน
เขาจะเจอฟุตบาทเนาะ
ไม่ได้
มีน้องๆเขาเก่งมากเลยนะเขารู้ได้ไงตรงฟุตบาทอ่ะ เขาเดินมาเขาแตะแล้วเขาก็รู้เนาะเนี่ยฮะว่าเดินขึ้นไม่โดนฟุตบาทยังไงฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของน้องๆเขานิดนึงนะครับเดี๋ยวรอพี่เขาแป๊บหนึ่ง วันคล้ายวันเกิดคุณแม่ด้วยเอาคุณบีนั่งก่อนนะฮะ
จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียนในวันทำบุญของท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคณะผู้บริหารคณะครูรวมทั้ง เด็กๆครับก็ได้รับกำลังใจจากท่านเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้ให้กำลังใจท่านนะครับในวันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำท่านผู้บริหารนะครับที่มาต้อนรับทางคณะผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอต้อนรับ ท่านรองสุรเดชสุริยะวานิชนะครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมิกวิทยาครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนะครับ ครับก็วันนี้ก็มาร่วมต้อนรับคณะผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้จะมอบบทเพลงให้กับท่านเพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณนะครับขออนุญาตให้ตัวแทนของนักเรียนได้กล่าวความรู้สึกที่ผู้ใหญ่ใจดีได้มามอบกำลังใจให้ในวันนี้นะครับหลังจากนั้นเด็กๆก็จะร่วมกัน มอบบทเพลงเพื่อแทนคำขอบคุณให้กับท่านในลำดับถัดไปนะครับก็เชิญตัวแทนนักเรียนนะครับ
กราบสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาพร แพรสุพัฒน์ ในนามตัวแทนของนักเรียน โรงเรียนธรรมิกวิทยา รู้สึกซาบซึ้ง และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้มาเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้กับพวกหนูในวันนี้ การมาของท่านในครั้งนี้ เป็นการจุดเทียนส่องสว่าง เพื่อสร้างทางเดินให้กับพวกหนู และทำให้พวกหนูมีกำลังใจ สามารถยืนหยัดอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พวกหนูก็ไม่มีสิ่งใด ที่จะมาตอบแทนพระคุณของท่าน นอกจากเสียงเพลงและคำขอบคุณ จากใจจริงของพวกหนูเท่านั้น พวกหนูก็ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี และตั้งใจเรียนหนังสือ เพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองต่อไปค่ะ พรวิเศษอันใดในโลกนี้ หนุนได้บุญบารมีส่งให้ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานโชคดลบันดาล ให้สุขสันต์ตลอดกาลนิรันดร์ไป ทุกหากมีถูกขจัดและปัดเป่า คุณความดีตามดั่งเงาไม่หวั่นไหว โรคและภัยสูญสลายมลายไป เปลี่ยนด้วยความสุขใจนิรันดร์กาล ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆนะน่ารักมากๆครับ น้องๆก็มีบทเพลงนะ นำมาฝากนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญกันวันนี้นะ แล้วก็ร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยนะครับ ผมอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆนะครับการร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับก็ลูกค้า PP Auto Car นะก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับเราแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะครับที่ขายรถได้นะครับจาก FC ที่มาอุดหนุนเรานะครับเราก็แบ่งมาร่วมทำบุญด้วยนั่นหมายความว่า FC ทุกๆท่านเนี่ยก็จะร่วมแล้วก็ได้บุญไปด้วยกันด้วยนะครับผม แหม ซึ้งอ่ะ น่ารักมากๆน่ารักมากๆครับ
นะครับ ผู้ใจดีทุกท่านนะครับก็ได้ใส่บทเพลงเพราะๆที่
ตื้นตันเลยเพื่อนๆแน่นหน้าอกเลย
นักเรียนนะครับตั้งใจมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีในวันนี้นะครับก็ใกล้จะ
นะ นะครับ ถ้า FC ท่านใดมีโอกาสก็มาทำบุญที่โรงเรียนกันได้นะ
ปีใหม่แล้วนะฮะก็จะอยู่ในช่วงเด็กๆก็อวยพรปีใหม่ผ่านเสียงเพลงให้กับท่านด้วยนะครับในวันนี้
อยู่เขาย้อยเพชรบุรีไม่ไกลนะ ครับน้องๆที่ได้โอกาสนะครับ
ในโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจนะครับขออนุญาตให้
เรามีโอกาสที่ดีกว่าเราก็มาแบ่งปันกันนะเพื่อนๆนะ
คุณอาสานะครับได้กล่าวให้กำลังใจกับเด็กๆสักนิดครับ
ซึ้งจริง
รางวัลน้องๆนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้มีความสุขนะครับ ตลอดวันคริสต์มาสและก็ตลอดปีใหม่ ที่จะมาถึงนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โรงเรียนธรรมิกวิทยานะครับก็ขอกราบขอบพระคุณคุณอาสาเอี่ยมวงศาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ขอให้ บุญกุศลที่ท่านได้ทำในวันนี้นะครับจงช่วยดลบันดาลให้กับท่านและครอบครัวมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วก็รวมทั้งหน้าที่การงานของท่านนะครับก็ขอให้มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะฮะแล้วก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงในโอกาสหน้าและก็โอกาสต่อไปทางโรงเรียนก็มีความยินดีที่จะต้อนรับคณะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอีกครั้งนะครับขอเด็กๆกล่าวขอบคุณพร้อมกันอีกครั้งครับ เชิญเด็กนั่งประจำที่ได้ครับขอบคุณครับ
ทานอาหารนะลูกนะ ทานอาหารกันนะลูกนะแหม อิ่มบุญนะคุณแม่นะสวัสดีคุณแม่ก่อนนะครับวันนี้วันเกิดนะขายวันเกิดด้วยคุณแม่ดาวด้วยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี วันเกิดแม่เป็นผู้ให้หมดเลยค่ะ
วันเกิดคุณแม่นะครับ
ความสุข
มาร่วมทำบุญกันนะฮะ
เป็นร่มโพร่มไทร
โอ้สวัสดีครับแข็งแรงนะคุณแม่นะสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ก็เป็นกำลังใจให้ครับน้องๆนะครับก็เติบโตมาอย่าง มีคุณภาพนะฮะ อร่อยไหมลูก ได้อยู่นะ <laughs> แม่ดูดิเนาะมองอะไรไม่เห็นนะเนาะ คิดดูเนาะ ครับ ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับเพื่อนๆนะน้องๆที่ยังสายตาเนี่ยพิการทางสายตาที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วพวกเราเนี่ยนะมือเท้าตาดีๆกันนะครับก็อย่าไปท้อถอยอย่าไป ยอมแพ้ต่ออะไรเลยเพื่อนๆนะ แหมวันนี้ก็ ครับ มาเห็นน้องๆ ทานข้าวกันแบบนี้ก็รู้สึกดีไม่สาดูสิลูก เนี่ยพี่ๆน้องๆเขามองไม่เห็นอ่ะเขายังขยันยังทานข้าวยังน่ารักเลยอ่ะส่วนหนูอ่ะ นะร่างกายดีๆก็ต้องตั้งใจเรียนขยันขันแข็งใช้ชีวิตมีความสุขนะเข้าใจไหม ผู้อำนวยการก็มาต้อนรับนะ ให้น้องทานข้าวกันนะให้น้องทานข้าว
เดี๋ยวเราก็กลับก่อนเดี๋ยวมื้อเย็นเรามาเลี้ยงอีกนะคะ
อ๋อมี2รอบนะ
เราขอสองรอบเลยวันนี้เราอยากเลี้ยงทั้งวันเลย
โอเคแล้วก็เลี้ยง2รอบเลยเนาะกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นด้วย
ใช่เดี๋ยวเย็นเรามาอีกรอบ
เดี๋ยวเย็นมาดูรอบหนึ่งนะ EP 2แล้วกันนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวได้ให้น้องๆเขาทานข้าวกันก่อนนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ มีโอกาสเราก็ช่วยเหลือแบ่งปันแล้วก็บอกข่าวสารกันเนอะคนแถวนี้ก็ได้อยู่ นิดนึงครับนิดนึงฮะเราถือว่าเรามีสื่อเราก็กระจายข่าวกันออกไปเนอะ อะไรเป็นประโยชน์ก็ช่วยกัน ถือว่าเป็นประโยชน์ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วกันนะพี่ตีนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เยี่ยมทุกคนก็น่ารักมากๆนะครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับPP Auto นะครับร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ FC ทุกท่านด้วย สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวก่อนกลับนะเพื่อนๆนะอีกสักนิดนึงนะเพิ่มเมื่อกี้เห็นแวบๆพอดีนี่น้องก็ทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เขายกเดินเก็บด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ทำเป็นเล่นไปนะดูดิฮะ เนี่ยครับ เนี่ยเขาก็เดินเก็บเองด้วยนะ โอ้โหแน่นอนมากอ่ะ สักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึงฮะค่อยๆเดินลูก อ๋อเดินระวังนะลูก อ๋อผมมาตรงนี้เลยครับ พี่ครับ
ผู้ปกครอง
ตรงไหนนะครับ
ผู้ปกครองครับ
อ๋อได้ได้โอ้โอ้โอ้ขอโทษทีขอโทษที น้องเขาบอกว่าเดินเองโอ้โหแน่นอนอ่ะ เจ๋งอ่ะดูตัวเล็กตัวน้อยดูตัวน้อยสิมองไม่เห็นแต่เด็กเลยอ่ะ โอ้เพื่อนๆเอ๋ย โอ้บีบหัวใจว่ะเรามีลูกสาวด้วยไง แล้วก็ล้างเองหมดเลยฮะ เดินล้างกันคุยกันหมดเลยอ่ะ โหรัฐบาลช่วย 20% เพื่อนๆน้ำตาจะไหลว่ะ โหเจ๋งอ่ะ ดูตัวเปียกนี่ดิ เก่าจัดอ่ะ ดูดิฮะ เพื่อน น้องคนนี้นี่มองไม่เห็นหมดเลยฮะน้องคนเล็กนะกี่ขวบอะฮะ5 ขวบใช่ไหมฮะอ๋อเห็นนิดเดียว โอ้โหน่ารักมากๆเก็บเองหมดเลยอะเพื่อนโอ้โหน้ำตาจะไหลอะ นะฮะวันนี้ก็ถือว่า ได้ร่วมทำบุญกันนะฮะขอบคุณครับ